สวัสดีครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอล THAILEAGUE3 ครับหรือมังกรฟ้าลีกครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับ ไปกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับวันนี้ บางปะอินอยุธยา FC เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดครับส่วนการบรรยายวันนี้ก็มีผม พัฒนะบุญยธารับหน้าที่เป็นผู้บรรยายครับ นักเตะทั้งสองทีมกำลังเดินลงสู่สนามนะครับ เป็นการแข่งขันใน สัปดาห์ที่ 4 ไปดูฝั่งผู้มาเยือนก่อนนะครับผู้รักษาประตูวันนี้เป็นลูคัสแดเนียลครับกับกัปตันทีมครับกองหลัง 4 คนครับวันนี้ คู่เซนเตอร์เป็นนัทพิสิทธิ์ครับชมพูนุชจากผู้ทางสุริยาทาตาครับแบ็กซ้ายนัทอนันต์ อารีวรรณสุขครับแบ็คขวาธรรมวัฒน์เย็นลำครับส่วนกองกลางนี้ยัดมา 3 คนครับชัยรัตน์ขจรอนันต์กิติพันธ์ใจงามนพเก้าดำรงไทยครับส่วนข้างหน้า 3 คนวันนี้ครับลามิโลลิซาโซธวัชชัยวิเศษดีแล้วก็จวนมาเรลอร่อยครับ ไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูนี้ ชนภพทาดีครับเป็นผู้รักษาประตูครับกองหลัง 4 คนครับสุริยะ ผ่องพึ่งครับเวทิตสืบเพมครับอานนท์พุ่มสิริ เกมเริ่มครับมาดูกันว่า 90 นาที 3 คะแนนจะเป็นของใครครับเกมนี้ครับ ธรรมวัฒน์ ลูกนี้ชิง 1-2 กันแม่ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ บอลของอยุธยา ลูกนี้เอาทะลุมาเฉยเลยครับแม่ ธีรพัฒน์หลุดมาเข้าซ้ายและยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่โอกาสแรกของเจ้าบ้านครับได้ทักทายก่อนครับ บอลทุ่มมาครับ เข็มทิศ โดดลุม2ตรงนั้นล้มลงไปฟาวครับเอ้าแต่ ผู้ตัดสินยกธงเหมือนว่าเป็นฟาว ของทางอยุธยาครับผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ ยังไงครับ ซ้ายนี่โค้งเข้าหาประตูนะครับ เป็นทางสุริยะได้บอลมาลูกนี้ ลูกเขาต้องทุบออกมาก่อนครับธรรมวัฒน์ เตะทิ้งขึ้นหน้ามาก่อนครับตรงนี้ ให้เพื่อนมาจัดระเบียบเก็บรับกันใหม่ครับ
ดีไหมน้องเซตใหม่อดทน
เสียงมันอยู่ไหนอ่ะ โอ้ยเสียงไปน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวบอลลาม่าไปไม่ได้นะตรงนี้มันมี2คน
มา
เช็คเลยลาม่า
ออกนู่น
บอลมา ขึ้นขวาครับที่ นัทอนันต์ วางยาวๆตรงนี้ครับติดเวทิตครับบอลยังไม่ไปไหน ฟาวครับ ถึงบอลก่อนครับทาง ลามิโร่ครับ นพเก้าครับให้สัญญาณเพื่อนแล้ว เปิดลึกมาลิงเอาบอลอยู่ไหนครับลูกนี้ เตะทิ้งออกมาก่อนครับเกื้อหนุน ข้างหน้าเก็บบอลได้ฟาวครับเสียโอกาสยิงเลยครับแล้วดูจังหวะสวนของอยุธยาจะทำเร็วได้ไหมครับดูครับเบิ้ลออกมาตรงนี้ ข้างหน้าเกื้อหนุน ผู้สินให้เป็นจังหวะได้เปรียบครับตรงนี้เข็มทิศ ไม่ได้แล้วครับแม่ เป็นฟาครับลูกนี้ เหลืองแรกมาแล้วครับ ดูฟรีคิกตรงนี้ครับ18เป็น ธีรพัฒน์ครับ วิ่งมาซัดบอลฉลับ บอลติดกระแพงออกหลังครับตรงนี้เตะมุมของ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ เล่นสูตรเดิมเลยเปิดเสาแรกแล้วลูกนี้ต้องชกออกมาก่อนครับแม่ครับแม่ จักรินนี่ย้ายไปฝั่งโน้นด้วยครับครับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมเปิดเสาแรกลูกนี้เอาแล้วหูชนคาน ปฐมพรเก็บได้ใหม่ย้อนกลับมาด้านหลัง ลูกนี้ธีรพัฒน์เอาตัวรอดได้ลูกนี้โยกเข้าขวาซัดบอลติดบล็อกลูกนี้กลิ้งออกหลังเข็มทิศเอาบอลลงได้ครับเข็มทิศลูกนี้เอาตัวรอดได้ไปได้ลูกนี้ ผู้สินบอกเล่นต่อครับที่บอลครับธนวัฒน์ ไหลลูกนี้สวยครับอาครับ เปิดยัดมาด้านในลูกนี้ ยังสกัดออกมาก่อนครับสุริยะ ลูกนี้ปั๊มกันบอลเข้าทางธวัชชัย ธวัชชัยเปิดมาลูกนี้โอ้โหจับบอลไม่ดีลูกนี้ บอลยังขุกคิกอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับ บอลเข้าทาง อยุธยาเตะทิ้งออกก่อนครับแม่มีเพื่อนเจ็บครับดูบอลของ ผู้มาเยือนครับนานันท์ นพเก้า ทางออกมามากขึ้นนะครับ นพเก้าทำชิ่งมือสองกับธวัชชัยอาครับถึงเกียรติโทษปาดมาลูกนี้แถวสองจับบอลเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหข้ามคานครับแม่ เป็น ลามิโลครับโอ้โห ดูครับจังหวะทำชิ่งกันสวยครับ นพเก้าเล่นกับทางกวนมาเรลแล้วแทงต่อมาธวัชชัยครับดูครับ เปิดมามันเหมือนจะล้นหมดแล้วครับแต่ตัวสองยังมีครับ ดูลามิโลแตะเข้าขวาแล้วโอ้โหยิงหน้าพี่หวานออกไปเยอะเลยครับ นันนันครับ ทุ่มมา นันนันเบิร์นเข้าไปด้านในเตะทิ้งไปเลยครับเข้าทางธรรมวัฒน์เข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้หัวหลุดไปเยอะเลยครับ เปิดมาก็น่าจะจบแล้วครับ ยังครับผู้สินยังให้ได้บุกอีกชุดหนึ่งครับเรา แล้วก็เป่าแล้วครับผู้สินครับ เกมที่สนามกีฬากลาง
ครับก็หมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ทีมสโมสรบางปะอินอยุธยาเอฟซีครับเสมอกับทีมสโมสร
บางปะอินอยุธยา FC ยังเสมอกับทางทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดอยู่ 0-0 ครับ
ทวีวัฒนาสมุทรสาครยูไนเต็ดครับ 0-0 ครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ครับ
ครึ่งหลังกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ตรงนี้โอ้โหไวกันสวยครับเอาครับลูกนี้ลามิโลหนีไม่ได้ครับลามิโลเปิดมาลูกนี้เอาครับลูกนี้ <laughs> จะเกี่ยวอีกติดถึงเส้นหลังด้วยครับแม่ แล้วเตะมุมครับเริ่มมาดุดันเหลือเกินครับผู้มาเยือนทวีวัฒนา ทางอภิวัฒน์ครับแม่สัมผัสแรกได้ลุ้นเลยครับ ดูครับจังหวะลามิโลกระชากหลบมา2คนแล้ว อภิวัฒน์แตะยาวไปนิดนึงครับแม่แล้วเหมือนจะล็อกอีกทีนึงแต่ ไม่ผ่านจักรลิ้นเลยครับ นพเก้าเปิดมาลูกนี้อ้าวรับหลุด ยังตามมาเล่นได้ครับ ธนพล แล้วให้มามีเกื้อหนุนเกื้อหนุนให้มาที่อานนท์ แต่ยังมีแค่3คนนะครับฝั่งเจ้าบ้านเติมขึ้นมาโอ้แล้วโดนตัดตรงนี้ฟาวสิครับ สุริยา เปิดมาโอ้โห ผิดเหลี่ยมไปเยอะเลยครับโอ้โห ธีรวัฒน์ครับโอ้โหพลาดโอกาสทองเลยครับ เล็งกันนานเหลือเกินครับคู่นี้ เปิดมาแล้วโอ้โหคนเดียวเลยครับแม่ นพเก้ายกลงมาสวยครับ เปิดมาด้านไหนลูกนี้ก็เข้ามือธนภพแล้วครับ ทุ่มมาครับลามิโล โยกเข้าขวาลามิโลอย่างไปเองตรงนี้ล้มลงไปไม่ฝาครับผู้สิน บอลตรงกลางเป็นของ ทวีวัฒนายิงสวนกลับมาก็ไม่มีอะไรครับ ดูครับแม่จังหวะ เลี้ยงมาตั้งแต่ ริมเส้นฝั่งซ้ายพาเตงเข้ามาข้างในเลยครับแต่ไม่ฟาครับบอลทะลักมาถึง นพเก้าไหลต่อมาชัยรัตน์แล้วยิงตรงนี้แม่ ตรงนี้โดนดักได้ครับอาครับดูจังหวะสวนธรรมวัฒน์ ผู้สินให้เป็นได้เปรียบครับลูกนี้ คนมาเร็ว พอข้างในลูกนี้ไหลต่อมาลามิโลถึงเส้นหลังเปิดยัดกลับมาติดปฐมพรครับแม่ แล้วลูกนี้โอ้โหตัดฟาวก่อนเลยครับ ธนพจน์แหละครับ ฟาวครับตรงนี้โอ้โห เป็นเหลืองด้วยครับแม่เป็นเหลืองแดงครับโอ้โหของ อภิสิทธิ์ครับโอ้โหเหลือ10 คนครับ ทางทวีวัฒนาครับ ดูครับจังหวะ ไปเกี่ยวจากด้านหลังครับฟาวเลยครับ บอลเป็นของทวีวัฒนากระดกมาให้กับทางอภิวัฒน์ ถึงก่อนครับอภิวัฒน์ ฟาวครับแม่ สัญญาณมาแล้วครับ ลามิโลข้ามหลอกนพเก้าเล่นสั้นลามิโลซัดลูกนี้ติดเซฟตัวซ้ายไปทีติดเซฟ แต่มีธงก่อนครับโอ้โห ล้ำหน้าครับ
เป็นตัวผู้เล่นครับ ผู้เล่นหมายเลข19เกื้อหนุนจันทร์อำไพออกและนำผู้เล่นหมายเลข9ณัฐนันท์แก่นธรรมเข้าเล่นแทนครับ
ดูครับจังหวะยิง2ครั้ง พุทธิพงศ์ครับ ไอทีว่าง ธีรพัฒน์ล็อกเข้าซ้ายไหลคืนกลับมาติดบล็อกครับแม่ยังช่วยกันได้ดีครับแนวรับ ถูกมาที่ลามิโล เกี่ยวบอลสวยครับคืนกันมา กิติพันธ์จะยิงเองครับ บอลเข้ามือธนภพแล้วเปิดยาวไปเลยครับที่ ณัฐนันท์ เกี่ยวบอลติดด้วยครับณัฐนันท์แทงช่องนี้อานนท์เกี่ยวบอลยาวแล้วเลยยิงลูกนี้ 1-0 ครับเอาครับ โอ้โห เป็นอยุธยาขึ้นนำครับ จากผู้เล่นหมายเลข11ครับ อานนท์ภูมิสิริครับในนาทีที่ 83
ครับผู้
84ครับขออภัย
ให้แก่ทีมสโมสรบางปะอินอยุธยา FC ครับ
ดูครับจังหวะแทงมาแล้ว
ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 17 อานนท์พุ่มสิริครับ
เหมือนจะแตะยาวไปแล้วครับแม่แต่เป็นดีครับ 1-0 ครับอยุธยา ธนนันท์ นพเก้าเกี่ยวลงมาสวยครับเอาครับติดเครื่องครับนพเก้าไหลต่อมาเอาครับตรงนี้อภิวัฒน์เปิดมาด้านใน เข้ามือธนาพลครับ ลูคัสครับเปิดฟรีคิกขึ้นหน้ามา ธนนันท์ขึ้นบอลอยู่หน้าเขตโทษครับตรงนี้ นพเก้ากระดกหลบ บอลอยู่ที่ เข็มทิศให้ออกมาธรรมวัฒน์เข้าทางยิงสวนมาครับไม่มีอะไรครับ บอลมาเข้าทางเข็มทิศแล้วให้บอลกันไม่ดีเองครับผู้เล่นของอยุธยา เข้าทางบอสหวดตูมเดียวเลยครับธนนันท์ ทุ่มมาที่ลามิโลถึงเส้นหลังเปิดกลับเข้ามาลูกนี้โอ้เอารับหลุดลูกนี้ ยังกลับมาตามมารับไว้ได้ครับแม่ลูคัสเติมขึ้นหน้ามาเลยครับแม่ ทุ่มขึ้นหน้ามา ธีรวัฒน์ เพิ่มมาแค่แป๊บเดียวเลยครับ
หมดเวลาทำการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับ